มันบานแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ดอกเห็ดแหมงามคัก งามคักอีหลีเดะ อ่อนซ้อนให้ ไว้นะเอากองไว้นี่ก่อน พุ่นน่ะ เฮ้ย หมานไผหมานมันมา พุ่นเพอเวอร์อยู่ทางพุ่น ไป ข่อยว่าสิบ่ถ่ายข่อยก็อดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คนเก็บเห็ดคนมักเก็บเห็ด ก็สิเข้าใจบรรยากาศนี้เด้อ เอากองไว้ก่อน เบิ่งมาเบิ่ง ดอกดอกจิกๆอยู่ทางพุ่นคนมักเก็บเห็ดก็สิเข้าใจแรงพี่น้องพู้นน่ะ ปาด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  โอ้ย ตาย คุณพระ อ่อนซอน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนแฮงเด้อ อืม พี่มาเบิ่งพี่บัดนี้ ดอกน้อยๆฉันจะไม่เอาเลยนะ ผู้ใดบ่มีผู้ใดคิดว่ามันสิออกเนาะพี่น้องเนาะ ตายตาย ม่วน ให้ม่วนอีกแล้วแต่ละมื้อนี่ เก็บเห็ดแต่ละมื้อนี่ก็ให้ม่วน กองไว้ก่อน กองไว้ก่อน กองเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้พี่น้อง พู้นน่ะ เอาเอามึงเอา เอามึงเอา เมื่อยก็ยอมว่ะ เอาเลย เหนื่อยฉันก็ยอม เป็นทาสของเธอ กำลังปลง กำลังปลงก็มี อุ้ยพี่น้อง ดอกกำลังปลงก็มีเด้เดี๋ยวนี้ ก็สิกองไว้คือเก่านั่นล่ะ คนมักกอง กองไว้นี่ล่ะ กองไว้เป็นหม้องเป็นหม้อง จั่งหาเก็บเอาเนาะ วันนั้นเนาะ กองไว้เป็นหย่อมหย่อม ไปเบิ่ง